ชิงชนะเลิศสิบปีสิบปีของตำบลกูดูนะครับ อ่ะมานี่เลย วันนี้ ลูกพี่ตันทองนะครับ
อธิชาติครับอธิชาติ
อภิชาติตันทองนะครับ โอ้โห
ลิ้นเริ่มพันกัน
ภูมิใจมากเลย ภูมิใจมากเลยที่ เด็กๆเข้าไปชิงชนะเลิศสิบปี
ในรอบสิบห้าปีครับนี่
ในในรอบสิบห้าปีบ่
ใช่ครับผม
อ้าว น้องบัวตาคงสู้ๆ อ่า ลงกระถาให้แล้วว่า
หนองบัวตะโคงมาในชุดสีชมพู เกาะกระโพครับ
กลับกันไป
ชุดสีเขียว
คอยลืม
นำโดยคุณครูแก้วครับ
คุณคุณ
พร้อม คู่ชิงชนะเลิศครับ เราจะมีถ้วย ทั้งสองรุ่น
อ่ะเขี่ยไปเลยลูกแรก
โอ้โหประตูเหนียวครับคนนี้ เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำด้วย
เหนียวดึบใช่ไหมอาจารย์
เบอร์สามกอกระโพไปแล้วครับเบอร์สามไม่ผ่านเบอร์สี่สิบเก้า กอกระโพได้เตะมุม อย่ามา
เป็นลูกทุ่มของเกาะกระโพนะครับ
หนองบัว มาแล้ว เบอร์ยี่สิบสองหนองบัว แหวกไปว่าไง ไม่ผ่านกอกระโพเอายังหยุดบอลอันนี้ได้อีกหนองบัวโอ้โหกอกระโพ เริ่มลุมแล้วครับเบอร์สามกอกระโพ คนนี้เร็วครับ โอ้โห ยิงโอ้โหประตูรับได้สบาย เข้าทางกอกระโพเบอร์สามได้อีกแล้วเบอร์สาม โอ้โหเร็วครับคนนี้เบอร์สามตวัดมา พี่ชัยพี่ชัยถอยออกหานะครับเดี๋ยวลูกตื่น เปิดมา หนองบัว
มาลูกนี้ฝากให้เพื่อนเลยนี่ว่าเอาบอลและยังอยู่ แต่ว่าถูกเกาะกระโพสกัดลูก หนองบัวตะคง มองดูเพื่อน ไปหน้าเลย
พลิกตัวพลิกตัว นั่นแหละ อ่าตาตาตา เออ
โอ้ ฟังลูกเขาแข่งครึ่งละกี่นาทีอ่ะ
เกาะกระโพสกัดมาไม่ผ่านหนองบัวเกาะ เกาะ สกัดอีกหนองบัว โอ้ยรุ่นนี้ครับ โค้ชทั้งสองทีมเข้าเข้าร่มก็ได้นะครับมันร้อนเดี๋ยวตัวดำ ไม่ผ่านหนองบัว อันเนป อันเนปอันเนปเตอร์ไปเองอันเนปเตอร์ ให้เพื่อนอันเนปเตอร์ยิงว่าไง
เอาลูกนี้
คุณชาติใจเย็นคุณชาติใจเย็นเดี๋ยวเส้นสมอง เออ อย่าไปด่าเด็กเด็กเต็มที่แล้วครับ
คุณครูอธิชาติ กัปตันทีมนะครับ ก็โอเค <laughs> เออโค้ชโค้ชใหญ่โค้ชใหญ่ของน้องบัวตะคง เอาดอกบอลมาเนี่ยลูกนี้นี่ ว่าไง ผ่านผู้เล่นของเกาะกระโพ ทุ่มมาแล้วกลางประตูเลยว่าไงนี่ลูกนี้นี่ดอกบอลนี่ผ่านไปผ่านมาว่าไง บอลคลุกคลิกอยู่ อ่าลูกนี้นี่ประตูปัดออกมาว่าไงปัดออกมาเสือชมพู หนองบัวตะคง ทุ่มไปแล้วโดย เบอร์ยี่สิบ ต่อเลยกรรมการไม่เป่าไม่ว่าอะไรนะครับ ล็อกบอลล็อกบอลผ่านไหมเนี่ยลูกนี้นี่เกาะกระโพ สกโปสกโป อ้าวทุ่มมา ให้ผ่านผู้เล่นหนองบัวตะคงหนองบัวตะคงตะวัดส่งบอลมาให้เพื่อนลูกนี้ได้ได้ยิงหรือเปล่าลูกนี้นี่จับบอล ยาวไปเลยนะครับ ทุ่มมาลูกทุ่มมง
ไปโมงโมง
ทุ่มมา จับบอลอยู่นี่เบอร์ยี่สิบของ ไอ้เบอร์ยี่สิบของ หนองบัวตาคงนี่ เตะกรอบเขตโทษของ อาจารย์ เกาะกระโพ
อ่าได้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 ลูกอยู่หัวหัว ไปไปไปลูกอย่าเพิ่งก่อน
มาดอกบอลมาข้ามฟากมาเลยนี่ ออกฝั่งขวาผมโดยเบอร์สิบเก้า
ตอนนี้สู้กันในแดนกลางกอกระโพทุ่มมา ไม่ผ่าน หนองบัวกอกระโพ เบอร์สามได้อีกแล้วเบอร์สามยิง กอกระโพว่าไงเกาะหนองบัว กอกระโพยิง โอ้โห ประตูจับกดมาก่อน สุดยอดแล้ว หนองบัวลุกมั่ง ได้อีกแล้วอันนับยิง ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวครับ เกาะโอ้โห หนองบัวหนองบัวยิง เกาะเตะ
หนองบัวตะคง
หนองบัวทุ่มมาไม่ผ่านเกาะเกาะสกัด ทุ่มมาไม่ผ่านเกาะ หนองบัวก็ยังได้อีก
หนองบัวทุ่มมาหวังให้เพื่อน
หนองบัวได้อยู่หนองบัวจิ้มมาอันนั้นโอ้ย
ลูกนี้นี่เสียวไส้
เกือบเกือบ เกาะกระโพ มาเองครับเบอร์สามหลุดแล้วเบอร์สามไปอีกเบอร์สามโอ้
จะเป็นลูกฟรีคิกนะฮะเตะจาก ซ้ายของเกาะกระโพ จะยิงหรือเปล่ามีกระแพงสามคนนะครับ ลูกนี้สองไกลเลยลูกนี้นี่ สมาธิต้องมาก่อน เป็นลูก เตะมุมนะครับ เตะมุมมาลูกนี้นี่ มาแล้วลูกนี้นี่สาด ข้ามฝั่งมาเลย
เคยชาติหมายมั่นปั้นมือครับ ว่าไง
เอาลูกนี้ว่าไง
ประตู เอาประตูลุ้นล้มเองลุ้นนะครับว่าไง
เอา หันมา ลูกนี้ว่าไง
แฮนก่อนครับแฮน
ลูกนี้กรรมการจับว่าแฮนด์บอลนะ
ใจเย็นๆ เกาะเปิดขึ้นมา พักอกเอาเอาเตะมา แดดร้อนเหลือเกิน
กดถ่ายคลิปกู
หลุดมาได้อีกแล้ว สามคนหนองบัว สองสองต่อสองว่าไงเปิดมาโอ้โหยัง
จะเป็นลูกเตะมุม
หนองบัวเปิดมาไฟ
ก็เห็นมาเลยนะครับว่าจะเป็น
หนองบัวยิงไปว่าไงข้ามไหมข้ามไหมโอ้โห ดีอะไรเนี่ยลูกศิษย์หิวน้ำไหมเนี่ย เอาน้ำให้กินหน่อย มาอีกแล้วกองหน้าไม่วิ่งกันนะครับครูชาติ
คุณครูอธิชาติดันทอง
ทุ่มมา
อ๋อ
หนองบัวโอ้ย
อ๋อ
หนองบัวทุ่มมา
เปล
ไม่ผ่าน เกาะยังได้อยู่เกาะจิ้มมาว่าไงทันไหมครับไม่ทันครับ
ทุ่มให้เพื่อนผ่านมาเนี่ยสีเขียวเต็มยังได้อยู่เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยทุ่มไปให้เพื่อน
นั่นนั่นนั่นลุดแล้ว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 ลุด
เตะมายังเข้าทางหนองบัวเตะมาอีกโอ้โหให้ลุ้นแล้วครับเบอร์สามเจอกับเบอร์สี่สิบเก้าสี่สิบเก้ากลางแขนออกเออบอกชนะแล้วเอายังยังยังลง
ต่อไปให้อ้นมันถ่ายนะคือ ผมบ่นมือแล้ว
หนองบัวได้ทุ่มมา ไม่ผ่านอ๋อถูกหน้าเจ้าของเล่นไปกรรมการนี่ไม่เป่า หนองบัวได้ทุ่มครับ
นี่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 
หนองบัวทุ่มอีก
พลิกตัวพลิกตัวสวยลูก
เกาะสกัดออกมา
เต้นเต้น
ข้ามหัวไหมไม่ข้าม เกาะตุ้มไหม เอาแล้ว เออ
<laughs> ผักยี
หนองบัวเปิดมาสามคนเอาไม่อยู่
ภาคไง
สี่คน ก็ทุ่มไปให้เบอร์สามเบอร์สามตวัดมาว่าไงเพื่อนอยู่ไหนไม่อยู่ครับ หนองบัวทุ่มมา ไม่ผ่านเบอร์สามเบอร์สามว่าไง โอ้เบอร์สามนี่สู้ตายจริงเลย ไปเองอีกเบอร์สามเบอร์อะไรไม่รู้ไม่มีเบอร์ เออ ทุ่มมาสุดแขนแล้วว่าไงกองพ่อ ยิง โอ้โหกองหลังพันแกร่งหนองบัว ล้มมาไม่เป็นไรเอาสู้ตาย